สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ทั้งในประเทศต่างประเทศ พ้อกันอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย กับเขยหล่าเนาะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังแปลงที่ดินไว้ หม่องสิเทพื้น โตนั้นก็ยังบ่ได้แล้วพี่น้อง มันแดดแฮง เฮ็ดอยู่ฮ่มก่อน บัดถ้าเฮ็ดศาลากลางน้ำนี่แหละเนาะ มันสิบ่มีฮ่ม
ฮ่มก็บ่มีแถวนี้ ลมก็ลม
ลมก็ลงไปบ่ฮอด คันถึกยามหนาวไคอยู่เด้เนาะ ตอนนี้ถ่าไม้เขาบ่ หรือว่าตั้งยังบ่ได้ถ่าหยัง
ถ่าไม้
เออ มื้อใดเขาสิมาส่ง
ให้ไปสั่ง กะสั่งแถวซอยเลยพร้อมเลย
หยังนะ
ไปสั่งไม้กะให้แถวซอยพร้อมโลดล่ะ สบายดีพี่น้อง
แล้วสั่งแล้ว
ยัง
เออ แบบว่าสั่งให้เขาเจ้าซอ แบบว่าเอามาแบบ เอามาจับใส่เลย
คือเฮาบ่มีเด้
นั่นแหละ จั่งว่าเอามาแบบว่าจับใส่เลย
เท่าไหร่เท่านั้นโลด
ว่าสิราคาเท่าใดก็ได้
ราคาไม้ค่าซอโลด
เทื่อเดียวเลย เฮาเอามาแค่เอามาตัดซื่อๆ คันสมมุติว่ามันยาวก็ได้
เอาไม้ระดับ 3 เมตรเมือนะ
แสดงว่าโตผู้สิง่ายที่สุดก็คือเน่งตานางอ้อมกับเทนี่แหละเนาะ ต่างแต่เทนี่มันหนัก แต่ว่าคันเรื่องง่ายนะง่ายแล้ว มันบ่ได้อันรายละเอียดปานใด แต่มันสิอยู่ที่มันหนักพี่น้อง
กอยปูนติ
มันสิหนักโตนี้แหละ โม่ก็บ่มี คันมีโม่ยังว่าเนาะ
แบบว่ากอยอยู่กลางเลย มันถ้าไล่คนเนาะ แฮงจะเมื่อย นี่คือคาวตะกี้หั้นเด้
นั่นแหละ ว่ากองแบบนี้เลย
เออ ตีแล้ว แล้วก็มาไว้หั้นเด้ แล้วก็หินเข้าหั้นเด้ แฮงก็เมื่อยแบบนั้นนะ ช่วงเฮามาบ่ได้เนาะ มันบ่แตกเนาะ น้ำเข้าบ่ทั่วถึง ตีแฮงน้ำแตก
โอ้ย นานทั่ว
เออ
อันนี้สิ อันตีใส่อันนั้นนะ กะละมังมันนะ นึกว่ากอยในนี่โลด
เมื่อยตาย
<laughs>
แค่สิบ่แข็งได้ บล็อกกะเต็งลง
มันเจ็บนำบล็อกพร้อม นำพร้อม มันก็เลยแข็งหม่องนะ มื้ออื่นก็น่าสิได้เทบ่ คือว่าแล้วเพิ่นสมาน้ำเนาะ มาอยู่นี่
มาตีแบบไว้จังมา
เออ น้ำมันจังบ่ไปไส อย่างมาก็มื้อ
มันสิเปื้อน
ครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งมื้อเนาะ
ปั้นไว้นะ แบบว่าเอาดินกองไว้ แล้วให้น้ำมันออก
คนเอาได้ไหม ยังบ่เลย ไปนำเข้ามาติ ขึ้นมา ไป
จังหลายคน มันจังแล้วไวเนาะ
อยู่หางานร่วมบ่
<laughs> อยู่หางานร่วมบ่
ข่อยเฮ็ดผู้เดียวก็ลุกแล้ว
ของมื้อน่ะก็ถามอยู่เด้ล่ะว่าเอาตามหน้าดินบ่ คันแม่นตามหน้าดินมันก็บ่ได้ถมหลายปานนี้ ถลบลงไปเลย
ตัวใดะ
เทพื้นนั่นแหละว่
เออ
ข้างหน้า แต่ว่าเทถลบตามหน้าดินลงไปน่ะ เออ
มันก็บ่ คันว่าแล้วก็มันก็บ่ได้เอาดินถมเนาะ
มันก็บ่สูง แต่ว่ายังอยากเฮ็ดสลบลงไปอีกชั้นหนึ่งเนาะ
ตอนเสียหลัก
ดึงลงแต่มื้อนั้นแล้วเลยเด้ สลบลงตามหน้าดินลงไปเลย
เงินบ่ตับบ่แตก ก้อน
ยังลุง
ก้อนที่มันแน่นวะ ตับปัก
ถึงอันโตผู้มันบ่แตกนะเนาะ ผู้เขาจะจกมาแล้วมันก้อนใหญ่นั่นเด้ โอ้ จนบ่อยากสะเทือน
ดินเนี่ยเอาไปใช้
<laughs> จักแม่นเฮ็ด บาทบ่
เลยนะเฮียนะ
เออ วันหยังเนาะมื้อนี้เนาะ
จัง
วันจันทร์บ่ เหยียบร้อยกะดอขับรถก็ได้
บ่คันแล่นไวกว่าหันคือสิบ่ลงเนาะ คือสิเลยไปเลย
เลยไปไสบัดนี้
ลงหนองเขา
<laughs> เลยบ่แม่นว่าเลยไปไส เลยลงหนอง
บ่สิบ่โค้งเลยนะ ตรงเลยะ
เออ คันแล่นเร็วน่
เออ เข้าเฮือน
เขาอีหลี เจ้าคือบ่แล่นรถของทางอีหลีเลยนะ เขาเปิดประตู
มันตลอด บ่ไวนี่แหละ
มันพอดีกระเทิน
มันไวมันคือแล้วขวบบ่ได้ไปเลย
ไปลง เลยลงในไสนี่ ลงแถวอันฮั้วเขาเจ้าน่ะบ่
แค่ว่า <laughs> โง่มาแล้ว
เอ้า เออ ของเฮาแล่นทางขวาเนาะ เฮาแล่นทางขวามันก็ลง
เข้าโค้ง เอียงหัวเข่าลงใส่ในจักหน่อยนึงนะ
เออ
เอียงนำบ่ทันซะ
ลงแจวัดเลย โอ้ยเนาะ รถเต็งคนหรือคนเต็งรถลุง
ไปคนรถแล้ว
<laughs> แล่นกำเอารถบิดอีก
หัวหน้าเพิ่นเด้ซะ
หัวหน้าใช่
จอดเบิ่งอยู่บ่
จอดแล้วเราเบรกตึกเลย เอาคนลงก่อน จะโล่แล้วก็เบรก แต่เบรกมันก็สไลด์เลยเหรอ
แล้วก็จอดเบิ่งอยู่บ่
จอด
จอดแล้วจ้าป้อมอีกครับ
มันซ้ำแต่เบรกไปอีกแล้ว
จะเป็นเล่นไว้อีก เคยว่าอีก
ดอกยางมันเบิด มันกำมันจะใส่
กำแล้วมันไหลบ่
ก็สูบ ผู้เฒ่ามีไปสูบเขาตลอด ยามแข็ง
บีบจนบ่อยากลง
ขึ้นบิ๊กล่องๆ อยู่
ยางแข็ง
ยาง
มันอยากเจือกเวลา
คันรถใหญ่ รถจักรเฮานี่เนาะ คันยางหน้าแข็งนะ
คือเวลาเฮาเต้นขึ้นนี่ ตาขึ้น
ดอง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  ส่วนหลายข่อยนะขี่นะ ข่อยบ่ได้เคยกำในเบรกหน้านี่ มีแต่เบรกหลังอย่างเดียว
เขาก็อยากลงเทื่อหนึ่งแล้วคือในแจน
แจวัดนะ
เออ ใส่กับรถเขาคือกันนะ
เพราะคือว่ากำแพงมันสูงเนาะ คือว่าเนาะ เฮาขี่รถจักรน่ะบ่ได้เห็นได้ มันออกมาแล้วโพโวโลดได้
เอาเลยเทื่อนึงเลย
โอ้แล้วเขาตกใจนะแต่เบรกจึก ลงแล้วรถเอียง
ของมัน
ทางยางเนี่ยมันก็สิบ่ลงเนาะ มันเกาะถนน
อันนี้มันลื่นเนาะถนน มันเป็นคือขี้หินแห่
ยางมันบ่ลื่น อันมันสไลด์เลยกา ลากล้อเลยเอาละ
ใครอยู่มันก็บ่ได้เสียหยังหลายปานใดเนาะ ตาแตกน้อยเดียว ทางนั้นมันก็ ธรรมดา ดีนะคนบ่เป็นหยัง
ได้ คันมันไหลนะแฮงสิมุ่น
อันนี้มันกำแล้วมันล้มเลยเนาะ มันโงยลงนะ คันเว้าเลยก็ได้
พับแบบเลย ชาติบักหลายตา แต่พอดีสิมุ่นเบิด
เสื้อผ้านี่ห้อยบ่ให้เว้า
เลยถึงน้อง บ่ได้ว่าแต่นั่น คันไหลไปแบบนั้น บ่ได้แต่รถคนนี่สิเลินย้ำ
คนเป็นหยังเนาะ
ข่อยก็คือกันแหละ
ไหล
ตกขุม
มันได้แล้วมันพอพับนะ มันตีลังกาแบบอยู่เทิงอากาศ
หน้านี่ทะลุยดินแดงเลย ไปเป็นเม็ดลุกขึ้นมาเลือดไหลจุกๆ เขาเห็นฮอดกระดูก แต่ว่าบ่ไปเย็บ
ตอนไปเล่นสงกรานต์หาน้ำปีแรกนะ แต่ไปลุกแข่งแล้วก็เริ่มกอกัน ไปห่วงกำกอครับ เอ้ย ลง หมุ่นเบิดมือ
ทางไปทางดำ
ทางยีดแน่
บอกกันแล้วว่าทางดำ
ไหลไปนำรถเลย เบรกไหล
รถเกาะไปเลยบ่ลุง
ปีไป หมุ่นเบิดมือ
แสดงว่าประสบการณ์เรื่องอันรถแหะทางนี่หลายหม่องแล้ว ตั้งแต่คราวเป็นวัยรุ่นก็พอแล้ว
พอสิเจ็บแล้ว ตอนนี้พอเจ็บเลยก็มาแต่บ้านเลยจำเลย
น่ะ เอาไปได้แล้วมีแต่จำ
เปื้อนเนาะ ฝนตก โอ้ย เอาตัดได้
เอาไปได้ก็มีแต่จำเฮ้ย
มาหน่อย มันหลายแท้
หลาย หาหลักขุดไปเอาเลย
โอ้โห เว้าไป
เขาง่ายไม่ได้ หาหลักขุดว่า
ก็สิถืกแม่ค้อนเขาแล้วเนาะ
รถสองรถ
แก่ขึ้นมาเต็มรถไถ รถไถแต่ละรถ
โอ้โห พูดเทรถไถสิเบิดง่ายกว่ามันเนาะ
ว้าย คันมันบ่งามมันบ่ได้หลายปานนี้ได้
เดี๋ยว หลายบ่หลายมันก็ได้ขุดเบิดสวนเขา
โอ้ย เขาบ่ดำมันน่ะปลามันยืนยากอยู่ได้
มันเซาเลยบ่
จักเด้ มันยาหรือบ่ ทางนี้เขาเป็นตาเอา มันบ่ขุดอะ
มันหัวน้อยหัวลีบบ่ ไปผ่านบ่ได้เนาะ
มันนิดหน่อยหนึ่ง ขุดไปก็เมื่อยเจ้าของ อันนี้แค่นี้ขุดมาได้หัวลำจักแผ่นจักแผ่นนี่เนาะ ของเรานะ
เอาได้กับ
เอาละ หน้าตันนี่เด้ คนน้องตันนะ
เข้าไปเมื่อยคือบ่เห็นซะ
เออ ไปมื้อใด
เป็นหยัง
ของไปลงหน้าตัน
ตันได้อีก
ของบริขารใหญ่ของเรา
ดินอ่อนมันลามไปเรื่อย ดินทรายมันบ่แข็ง ดินดากมันยังว่ามัน
ดินดากบ่ขี้หิน
หม่องแข็งหม่องอ่อน หม่องแข็งหม่องอ่อนเด้
มันจะงามบ่
มันดัน มันเป็นหัวกับ
บักพอดีครับ มันบ่แจบได้ขี้หินหน่อยหลายๆ เดี๋ยวมันฟูอยู่
มันกะหัวใหญ่ แบบนี้แต่ว่าเนี่ย แบบนี้ก็ดีบ่จัก
เออ
ดินใหม่เนาะ
ได้ เว้าง่ายๆกะ มันไปยาวบ่ได้
แม่น มันก็หัวใหญ่หัวฟูเนาะ
เขาบ่ถามเราพูดบ่ได้สาลี ฮะ หลายบ่
สวนในนา
จักสวนเด้
สองสวน
โอ้ สองสวน
สวนห้วยเบิดแล้ว หัวใหญ่หัวใหญ่ เอาแค่โตหัวแต่น้อยเดียว มันสองสามรถ
รถไถนี่ โลเท่าใดเดี๋ยวนี้มันแห้งเขาเจ้าขาย
4,000
เออ แพงเนาะ คือว่าปีก่อน
4,500
ปีก่อนนะคือว่า 2,000 บ่ 2,000 หรือพันปลายนี่ ได้เงินหลายเด้เขาผู้ปลูกมัน โลละ 4,000 พุ้น
จกตัวนี้จะไปใส่จก มีพาย
เจ้าว่าแม่นบ่จัก บ่ได้เอามาบ่จัก
บ่เห็นนะ อยู่พายนะ มีจก
หรือว่าสาวเอื้อยเอาขึ้นไปเทิงบ่จัก คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เขยหล่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี